ก็อยู่ขวา
วิหารนี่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 
อ๋อ
ครับสวัสดีครับ
ลูก ลูก
โอ้ยทุเรียนมา
ลูกน้อยๆแบบ
อืม
ฝาก
นี้แหละ แต่ว่าหนูกินดูก่อน แล้วหนูจะบอกว่า
พันกระดุมเดะนี่
อืม
มีสระ
ไม่อันนี้เป็นหลงพระ
เห็นบ่
พวงมณี
วิหาร
ฮะ
โอ้
เออหลงพระวิหาร
ขับออกมามัน
แต่เกิด
ป๊าด
หลง
หลงลับแลเลยครับ
หลงพระวิหาร
หลงหลงลับแล
อ๋อเหมือนหลงลับแล
หลงลับแล
หลินลับแล
อ๋อ
แต่นี่เป็นหลงพระ
นี่
โรงเรียนอยู่
ให้น้องอุ๋งอิง
วิหาร
ซ้ายบ่วัดอยู่ขวาบ่
เพิ่นกิน ได้
สุกแล้วบ่คะนี่
สุกแล้วกินได้เลยลูก
โอ้
สุกแล้วไอ้แค่ตูดมันเลย
เหรอ
แล้วก็หนูชิมดูก่อน
เออ
แบบ
หนูสิ
ตรงออกมา
นี้ปอก
บอกว่า
เลยตรงลงมาเลยตรงมาเรื่อยๆ
ง่ายเด้อเขาเจ้าแม่นบ่
นี่ครับ
นี่ก็ถือว่าเป็น
อืมบ้าน
ดีเจสาวน้ำยืนเลยเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ครับเพิ่นกับัมาหาน้องคือกันสวัสดีครับผม
บศรีสะเกษสร้างบ้าน นี่นะครับ
ได้แล้วก็ฝากน้องเพิ่นหนูลองแกะดูหนูจะรู้สึก
ช่องหยังพี่น้อง
อืม
ว่านี่หนูน้อยๆสิล่ะ
แปะ ไปเอามาแต่ไสครับนี่
ศรีสะเกษสร้างบ้าน
อันนี้คืออ่านี่สวนของของลูกค้าผม ต้องจองกันตั้งแต่มันออก
ที่
กินเลยลูกกินหลายๆกินหลายๆ
ออก ตั้งแต่เซ็นสัญญาให้บ้านเพิ่นคือกัน
โอ้
มันก็ขยายครับ
หลงพระวิหาร แล้ว
หลงลับแลมาซื้อหลงหลง
หลงลับแล
แล้ว แล้วราคาเดะ
ลับแล
มัน
ราคาแถวแถวกันทะลักอันนั้นขายประมาณโลละสามร้อยแบบนี้
คือกัน ก็ส่ำส่ำกันเนาะ
คล้ายๆ พวงมณีเนาะ
เอ่อต้องแกะดูดูเนื้อมันก่อนละ
คล้ายๆเนาะ ต้องดูเนื้อแม่นบ่อืม
ใช่ไหมครับ
ๆ แต่ลักษณะหน่วยเขาคล้าย
ถ้าราคาราคาเท่าๆพวกหลงพวกหลินเหมือนกัน
ๆพวงมณี
ใช่ครับ ขายพวกก็คือเออนั่นแหละคือหลงแล้วก็หลินอยู่ในอยู่ในตระกูลเดียวกันครับแต่อัน
อาๆ ๆ
หากินยากเดะนี่ลาว
นี้เป็นหลง อันนี้คือเอ่อเนื้อมันจะละเอียด ถ้าจะเม็ดก็ไม่ใหญ่นะครับ
อา
อันนี้คือ
อ้อ
เนื้อจะละเอียดแล้วก็หวานมัน
หลงลับแล
อืม หลง
อืม
แต่ว่ามาหลงพระวิหารว่า
ลับแล
เดี๋ยว
ซั้น
อืมมันมันอยู่อยู่ศรีสะเกษผมเอิ้นไม่มาหลงพระวิหารแล้วเนาะ
เดี๋ยว จะให้พ่อเอกมา
นี่แกะง่ายมาก
ปอกให้ โอ้ หน่วยน้อยน้อยส่ำกัน
มามาเด้อค่ะ
เนี่ย
กินข้าวมาเบิ่งอีหล่ากินข้าวแหน่นี่
เอาเอากินข้าวโอเค
ฮะ
กินข้าวกับหยังมาเบิ่งแหน่นี่
เออ
ไสล่ะ
นี่
เอ้ย
คือสิ
ไอ้เวลาเรากินข้าวกันยังเนาะลูกเอ้ย
ก้อย กิน
ก้อย
ได้ยังกินลูก
ก้อย
สิบ่ได้ปอกให้กินนำบ่นี่ว่าแต่นี่ปอกบ่เป็น
นี่รอบสุดท้าย อืม ปอกง่ายครับ อันนี้แค่แค่ตูดมันก็
ปอกง่าย
โอ้หอมเนาะ
แค่ตูดมันก็ง่ายมากอันนี้
หอม
หอม
ครับ อันนี้ครับ
อืม
เคยไปซื้อหลงลับแลเนาะ กิโลละหก
นี่แหละลง
หก
ร้อย
ลงลับแล
ร้อย หก
กิโลละ
ก็คือ
ร้อย
หกร้อย
เมียนครับ
อืม
ถ้าอยู่ที่นู่นตอนนั้นหกร้อยบ้านเราตอนนี้เห็นเขาขายอยู่ว่าสามสามร้อยกว่า
แม่นขึ้นไปฮอดพู้นล่ะ ฮอดถิ่นเขาพู้นล่ะ
เนี่ย ก็อันนี้แหละ
พอดีกลับบ้านก็เลยไปลับแล
มาปลูกบ้านเราแล้ว
ขนาดไปฮอดถิ่นนั้นกิโลละหกร้อยแม่น้อง
บ่มีลดดอกราคานะ
ถ้าบ่
นี่ยังน่ะมันคือทุเรียนน่ะ
ถ้าบ่มัก
หลงลับแลครับผม
ถ้าหลงลับแล
โอ้ยกินและสิบ่ลงเขาบ่
โอ้ยหลงพระวิหาร
หลงรักเลยแหล้ว หลงรักเลย
หลงพระวิหาร อ๋อ
มาที่นี่จะมาพระเยซูเอาไว้ข่อยกินเนี่ยมาดีจะมา
ไผสิปอกนะ ไผสิปอกให้เรากินพ่อ
พ่อเอก
ฮะ
พ่อเอามาอันนี้มา ไปไปปอก
อา
ไปปอกทุเรียนให้ลูกสาวกิน
ป๊าด
อืม
ลองปอกเนาะหน่วยหนึ่งเนาะจ้ะ
บอกเลย
อ่ะ
เอาปอกโลดเอา
ให้พ่อให้พ่อปอกนะไผสิปอกให้เรากินว่าซั่น
อืม
เอาหน่วยใดล่ะ
เอา
หลงลับแล
เอาลูกนั้นก็สุกหมดแล้วลงลับเลยเอาลงเอา
แต่ว่านี่พี่น้องค่ะนี่นี่แซ่บอยู่ตอนนี้นี่
เอาชิม
โอ้ปกติ
นี่แซ่บนี่นี่นี่
แค่ตูดมันโลด
ปกติช่วงหนุ่ม ๆ นี่เอาหัวโขกโลด
โอ้
เป็นห้วยน้ำ
เล่น เดี๋ยว อัน
อืม
วงสาวน้อยขาดตลกบ่เนาะ
เออ แม่น
สิฝากไว้เล่นนำจักคนนี่
ไปเป็นต้นจวง
เป็นต้นเดือน
เอ้ย
แม่มันเป็นต้นจวง
บ่แม่บ่เล่น
เอาดาหวันสิมาเล่นหยังว่าซั่น
นั่นเนี่ยไอ้พ่อใหญ่ต้นจวนก็มาอยู่แล้วบ่
เออเป็นต้นจวงว่าซั่น
ต้นใหม่มาอยู่แล้วบ่
เราบ่สำบาย
บ่สำบาย
เอ้าเกิดอะไรขึ้นกับ เออนี่ไงอ้าวเราแค่นะครับ
ค่ะ
แค่ตูดไม่ได้เลยกินออกมาโลด
บ่ใส่เบิ่งเพิ่นกรีดจั่งใดไปเบิ่งเบิ่ง
เงะโลด อันนี้คือ
เป็นบ่น้อบัดตานี้ผู้บ่
ก็หนามหนามละ
หลงลับแลครับ
เคยปอก
มันอยู่ศรีสะเกษเขามาเลยเอิ้น
หนามละเอียดแห้ง
พี่ต้องตัดตัดก้นก่อน
ว่าหลงพระวิหาร
เดี๋ยวไม่เป็นไรเห็นช่อมันเห็น
นะครับ
ไม่เฉือนก้นตรงนี้ก่อนตูดมัน
ไม่ต้องเฉือนเห็นอยู่
บอกอ้าวพี่น้องเอ้ยสิเป็นบ่น้อบัดตานี้
ไม่ยาก
สิได้กิน
เรื่องว่านี่สิไปขายบักทุเรียนเหรอตาเฮา
ศรี
อย่า
ศรีสะเกษสร้างบ้านจะไปขายทุเรียนแล้วละแล้วหลังนี้
พี่น้อง พี่น้องเอ้ย มาปากหลักเป็นยูทูบเบอร์อันถ้ายอดวิวบ่ไปสิไปขายบักทุเรียนเลย
แม่นยอดวิวบ่ขึ้นบ่เกิน
สิไปขายทุเรียนแล้วได้หลายเลยว่า
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วผมใกล้ใกล้แสนแล้วฝากกันด้วยครับไอ้
โอ้
ดีเจสาวน้ำยืน
จ้า
อืม
ใกล้แสนซับแล้วใช่ไหม
สุดยอดมากสุดยอดแฮง
แม่น
ยอดวิวเพิ่นก็ดีอยู่หนูเบิ่งอยู่ค่ะ
ของผมอ่ามื้อละคลิปสองคลิป
ไอ้คันที่ขับผ่านไปเมื่อกี้นี่
ตอนมาตอนมารับงานบ้าน
สามหมื่นห้า
ที่บ้านเพิ่น
ตอนนี้ประมาณแปดหมื่นกว่าๆแปดหมื่นสอง
ฟ้าวปอกฟ้าวปอกมันสิบ่ได้กินง่าย
โอ้ยอีหลายังกินข้าวอยู่
ปอกไปเด้อทางนั้นน่ะ
รอก่อน
มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าว
อ่ะแค่เลยเอาจานมาเลยคราวนี้
กับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง แนวกิน แนวกินที่มักมีหยังแหน่ลูก
นี่เอานี่เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่
ก้อยกับตำบักหุ่ง
ก้อยกับตำบักหุ่ง
ดูเนื้อก่อน
น่ะเฮามาถามเซเลบของเฮานะคะ
นี่ดูเนื้อ อืม เห็นบอนี่เห็นบอเนื้อมันจะ
อาหารที่ชอบ
เอา
ก้อยก้อยนี่แบบนี้เลยบ่ลูก
เอามาไม่หน่อยชิมให้หน่อยแล้วบอกบอกว่ามันเป็นยังไง
ก้อยนี่นะคะ กับส้มตำกับตำบัก
กินอยู่บ่
อืม
หุ่งเด้อพี่น้องเด้อจ้ะ
นี่ครับ
นี่อาหารที่ชอบ
แม่หน่อยเราจะชิมหลง
เอาแม่หน่อย
ชิมเลยจ้ะชิมเลย
ลับแล
หน่อย
คือเป็น
เอาอุ้ง
ก็หน่อย
ตาแซ่บแท้
อิงไอชิมให้พ่อหน่อยแล้วดูบอกว่า
อีหลี อุ้ย
อู้เดี๋ยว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 
มันเป็นยังไงเอา หนูอธิบายได้เลย กินเลยว่าเป็นยังไงอืม
ชิม หลงลับแลครั้งแรก
เออ
ครั้งแรกกับหลงลับแล
หลงลับแลเนาะครั้งแรกของอุ้งอิง
แม่นบ่ลูกพันธุ์นี่หนูบ่ทันเคยกินแม่นบ่
มันละลายในปาก
อันนั้นเห็นไหมเห็นไหมไม่หน่อยไม่หน่อยนั่นอุ้งอิง
พันธุ์นี้พันธุ์นี้เคยกินหรือยัง
แซ่บอยู่
เป็นยังไงลูก
พันธุ์นี้เป็นอะไร
อร่อย
อธิบายให้พ่อฟังหน่อยสิ
กินแรงไหม
มันแต่ว่ามันบ่ได้หยำกรุบกรุบมันละลายไปเลยจ้ะ
มันละลายไปเลยครับไปหน่อยแล้วบอก
หลงลับแล
ก็บอกแล้วว่าเป็นของแพง
กินหลายบ่ได้ แต่เดี๋ยวมันจะขึ้น
เอาเป็นยังไงลูกอุ้งอิงเสียบ
แซ่บจ้ะ
แซ่บ
เฮ้ยเม็ดมันคือหน่อย
เม็ดหน่อย
ก็มันเป็นอย่างนี้ครับ
เม็ดน้อย
เอาอยู่
แม่นบ่ลูก
อร่อย
บ่แม่หน่อยแม่หน่อยเอาอยู่บ่
เม็ดน้อยบ่ บ่
ไม่หน่อยชิมเลยกินรส
อืม พอแล้วพอ
กินแห้งบ่ลูกกินแห้งบ่เป็นจั่งใดรสชาติ
อืม กินไหม
กินบ่แรงจ้ะ
อร่อย
กินไม่แรงของที่สะเกดกินไม่
กินบ่แห้งอ่า
หวาน
แรง แต่ว่าคนนี้กินจะไม่แรงอยู่แล้ว
หวานละลายในปากเหมือนกิน
ว้า
กินผู้ดี เดี๋ยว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 ผู้นั้นกินเปลือกเดี๋ยว
เอา
ขึ้นเหนียวเลยเนื้อมัน
สงสัยสิได้บอกว่าโจอีหลีเด้เดียวเนี่ยถ้าบ่มีผู้ใดเล่นตลกให้นี่เด้อ
อืม
แซ่บอยู่จ้าแซ่บอยู่
อ๋อแซ่บอยู่เนาะค่ะเนาะแซ่บอยู่เนาะลูกจ้ะ
ของหายากเลยนี่ของหายาก
อืมอุ้ยบ่มีอีกบ่คะไปซื้ออยู่ไสมานี่บอกหนูเนี่ย
ผมเป็นเหมาสวนเขามา
กิโลละเท่าไหร่
โลละสาม
ฮะ
ถ้าบ้านเราประมาณสามร้อยบาท
ร้อย
อืม
กิโลหนึงนั่น
ใช่
จ้ะ
แมน
โอ้ย
ถ้าไปซื้ออยู่อุตรดิตถ์นั่น
คันแม่หน่อยไปซื้ออยู่รับแร่นั่น
ตอน
ไปซื้ออยู่
หก
นี้ก็ประมาณห้า
ลับแล
ร้อย
หก
หกร้อย
หกร้อยค่ะ
ร้อยโลนึงนั่น
เดี๋ยวถ้า
ลับ
ไปซื้อมา
ใกล้มา
ลับแลมัน
แล้ว
จะจะบอก
ลับแลมันอยู่ไส
อุตรดิตถ์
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 หนูไปซื้อมาแล้วกิโลละหกร้อยแม่น้อย
เอาอันนี้ชิมเลยครับชิมเลยลองกินอืมพ่อเอกไปไหนไม่มาชิม
ซื้อ
พระเอก
ถ้าบ่
ไม่นอน
ไม่ใช่บ่
มักอีหลีบ่ซื้อเด้นี่ ผู้ใดก็ได้
อาสาน้ำเย็นลองชิมดิ
อืม อ่าดีเจตาเพิ่นก็เล่าชิมครับ
โอ้ย
ยายตัวเพิ่นมากินกับ
อื ม
Bluetooth mode.
กินกับข้าว
เป็นยังไง
ละลายในปาก แต่ว่ามันหอมเนาะหอมหอม
หอมครับเพราะมันจะหอมเหมือนดอกไม้ เขาจะกลิ่นหอมเหมือนเกสรดอกไม้
อื ม
ทุเรียน
หลงลับแล
หลงลับแล
หลงพระวิหารเพิ่นว่าเพราะ
หลวงพระวิหารเลย
อ่าหลงพระวิหารบอก
ว่าตอนนี้เขาปลูกอยู่ศรีสะเกษตอนนี้
เออ
แซ่บก็จะแซ่บแห้งละลายในปากเลยจ้ะ
นั่นแหละผู้ใดอย่ามาติดต่อซื้อก่อนได้เพราะว่ามัน อ่า มันหายาก
อันผู้ผู้ใดอยากกิน
ศรีสะเกษสร้างบ้าน
ติดต่อศรีสะเกษสร้างบ้านเด้อจ้ะเด้อ
มันหายากอีพ่ออีแม่เอ้ย
เอาแล้วว่าตาเนี่ย เอาแล้วว่าตาเนี่ย
งานนี้งานจะเข้า
งานเข้าศรีสะเกษค่ะสร้างบ้านแล้ว
ขายทุเรียนนำจ้ะสร้างบ้านนำจ้ะ
เพิ่นเพิ่นเหมาสวนไว้แล้วเพิ่นสิ
แม่นเพิ่นเหมา
ให้อีก
ขาย
สวนเลย
สามปีสามปีค่อยมามาซื้อของผมผมมีสวนอยู่
บ่แม่นปลูกเองบ่บ่แม่นปลูกเองบ่คะ
ไม่อันนี้ของเขาของของ
อ๋อแต่ปลูกอยู่
แต่ว่าสวนนี่เป็นแฟนคลับอุ้งอิงไปหอดเพิ่นว่าให้เจ้าร้องเพลงไอ้อ่ามาเขาบอกโอ้ยก็ร้องเพลงบ่เป็นดอกเพิ่นว่าให้ขอเสือน้องมาให้นำได้โอ้ยบ่พอน้องเลยก็เลยว่าจังซี่
เสื้อเสื้อน้องก็บ่แม่นเบิดแล้วบ่
แม่นครับแฟนคลับเมิดสวนเมิดสวนเลยไอ้พ่อแม่เอ้ยสวนนี่
อิ่มบ่ล่ะลูกอิ่มแล้วบ่ อ่า
อายุไม่หน่อยแล้วยังประกาศขายอันทุเรียน
ทุเรียนจ้ะทุเรียน
จ้ะ
เห็นเห็นพ่อโจเพิ่น
ทุเรียนจ้ะ
นี่ครับไอ้ทุเรียนสั่งมาครับวันนี้ก็มีก็มีทุเรียนเนื้อฝากหลานหน่อยพี่น้องเอ้ยอย่าขอให้คนจะขอซื้อ
ประกาศขายน้ำปลาเหมือนนั้น
จ้ะ
ข่อยเด้อพี่น้องมันมีจำกัดแฮง
แซ่บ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 ค่ะแซ่บชิมแล้ว
ผู้ใดมาท่านกับท่านเด้อจ้ะผู้ใดมาบ่ท่านก็บ่ได้กินจ้ะ
จ้ะ
นี่
สั่นตัว
ผู้ใดตื่นมาท่าน
พี่ภูมิมากินทุเรียนหลงลับแลเนี่ย
เอาเรียก
น้องภูมิน้องภูมิทุเรียนจ้ะทุเรียน
อีหลากินอีกแสดงว่าแซ่บ
นี่แสดงว่าอร่อยน้องอีก
อีหลากินอีกแสดงว่าแซ่บแม่นปกติคือจังว่าบ่ค่อยมักแม่นบ่
อืมแสดงว่าอร่อย อืม
ไปแก่น้องภูมิก่อน
อืมจ้ะๆแซ่บๆเอาเอาโอเค
อืม
ไปแกล้งอยู่
งานนี่ไอ้
จ้ะ
ออเดอร์พ่อเขารัวๆเนี่ยองค์หญิงเออแต่ว่าพ่อบ่มีทุเรียนขายแล้ว
ออเดอร์เข้ารัวๆแต่ว่าบ่มีทุเรียน
จองไว้ที่ล่ะ
เออ
ขาย
จอง
มันไม่มีมันหายากครับ
จองไว้สามปีคือคือวัดอย่างก็ที่ปลูกทุเรียนอยู่ในวัดนั่นแหละ
หายาก จองไว้เด้อผู้ใดอยากกินอีกสามปีศรีสะเกษสร้างบ้านจะขายเอง
ทุเรียนมงคลน่ะ
เอาสามปี
ปลูกหลายบ่คะปลูก
สามลายเองของผมมีสามลายบ่หลายบ่หลายครับอ่าฝากไอ้ปลูกไว้ให้หมู่ให้พวกมาหา
โอ้จ้ะๆๆสุดยอดสุดยอดค่ะ จ้ะ
อืม
อีกสามปีศรีสะเกษสร้างบ้านเพิ่นจะขายเองเด้อพี่น้อง
ครับ
เพราะหนาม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 จะเล็กกว่าพวกหมอน
น้ำมันจะเล็ก
เปลือก
ทอง
แหลมครับเปลือกบาง
บางเนาะเปลือกบางเม็ดน้อย
แล้วก็จะปอกกรีดง่ายปอกง่ายครับผม
ปอกง่าย
เนื้อเนื้อละลายในปากอืมให้เบิ่งให้ถ่ายรูปโอ๊ยรูปบ่ได้อันนั้น
อืม สุดยอดเลยเนาะ
เอาไกลๆแหน่อืมนี่นะคะ
ไม่ได้ถ่าย สุดยอดเลย
หลง ลับแล
เนื้อจะเหลืองๆละมุนแบบนี้เลย
เฮ้ยหลงพระวิหาร
หลงลับแล
อืม
หลงพระวิหาร
หลวงพระวิหารนะครับ ผมเอิ้นมันแต่หลวงพระวิหารเพราะว่า
หลง
มันอยู่ศรีสะเกษ
หลงไปเบิดแล้วแซ่บ <laughs> นี่เบิ่งแสดงว่าแซ่บเด้นี่พี่น้องแสดงว่าแซ่บ
สังเกต พี่น้องลาน้อยกินกินอมยิ้มแสดงว่าแซ่บ
เนาะ
ปีปีใดเนาะสาวน้ำยืนปีไปรับแร่ไปอันนั้นแหละ สาวน้ำยืนแล้วกินทุเรียนน้ำหนักขึ้นเกือบสิบโล
ค่ะ
บ่ลงเลย
บ่ลงเลยบัดตานี้
ของผมนี่ขึ้นแล้วบ่ยอมลงเอาฮอดไอ้
บ่กินหลายอีหลีกินหลายอีหลี
ไปสวนอ้ายล่ามือนั้น
ข้าวสวนมันก็มาอีกแล้วว่าสูงอีกแล้วพี่ว่าซั่นโอ๊ยตายเลยน้ำหนักข่อยบ่ทันลงอยู่ก็เลยว่าจั่งซี้
อืม เอาอีกบ่ลูกเอาอีกบ่
ขาดเท่ามีบ่ขาดขาดเท่าบ่มีบ่
มันบ่อ้วนเร็วปานนั้นดอกอย่าไปเว้าให้ลูกย้านหลาย
มันไม่อ้วนหรอกลูกอันนี้มัน
ไปเว้าให้ลูกย้านบ่กล้ากินทุเรียนต่อ
หมดพอดีเลยห้ามถามพ่ออีกนะ บอกไว้ก่อน
พู้น
ตอนนี้ไม่
จ้า
บ่แน่ดอกบ่เที่ยว
ได้นะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ย่านแต่เครื่องบิน
อ๋อ
บ่ย้านดอกลูก คนอื่นเขาก็ไปทืดๆบ่ย้านอย่าไปหา
ผมก็ผมก็บ่หารขึ้นแต่เครื่องบิน
แม่หน่อยแม่หน่อยเอา
ย้าน
ผมย้าน
ตลับมาเบิ่ง
คันแม่นขึ้นจากไอ้อุบลไปศรีสะเกษนี่ผม
คนอื่น
โอ๊ย นับเลย นับ1ถึง 1,000
เฮ้ย
โอ้นับคือ
บ่ให้มันสิลง
อย่าบอกให้อะไรอะ
กันบ่
จักเทื่อ
บ่ย้านลูกบ่ย้านมันเป็นเรื่องแบบ คนอื่นเขาไปกันทืดๆเออ
นะครับลาลาเพลิน
ไม่กลัว
ก็อิ่ม
กินทุเรียน
ไปเลย อิ่มแล้ว
ย่านดอกจ้าแต่ย่านซื่อ
หลงลับแล
อิ่มแล้วจักหน่อยก็จะ
ถึงเวลาก็ทำได้เหมือนเดิม
check sound ได้อพี่น้องบัดนี้
เก่งแห้งถึงเวลาก็ทำได้คือเก่า
อ่ะอ่ะนี่ขอบคุณคุณพ่อศรีสะเกษสร้างบ้านนี่จะ
เห็นแต่เพลงใหม่เพิ่นดอก
ขอบคุณครับฝากช่องหน่อยนะครับดีเจ
เพิ่นซื้อหยังเพิ่น เอาทุเรียนมาให้ จ้า
เอ่อแบ่งแฟนคลับเป็นจักแสนหนึ่ง
เอาไปเลยค่ะ ไปพี่น้องตามไป
มาติดตามศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับ
จ้ะ สองแสนก็สร้างขอยอดวิวสามร้อยหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวฝากนั่นแน่
ครับ
ฝากฝากช่องผมนั่นแน่
ฝากช่อง
ฝากฝากกับช่องศรีสะเกษสร้างมัน
ครับผม
อีสานออนซอนฮักแพงช่องใหม่เด้นี่
อ๋อ อีสานออนซอนให้เพลง
ยอดวิวนี่อู้สุดยอดอีหลี
โอ้ ครับ ติดตามเพิ่นครับ
ลงมือหนึ่งสองวิว สุดยอดมาก
เปิดสร้างเปิดสร้างรายได้ได้ได้แล้วเด้แต่ว่าวิวเมื่อก่อนสองวิวสามวิว
ครับ บ่
แต่มาเมื่อวานนี่ดีใจแห้ง
อืม 2,000 วิว
บอกเริ่มมีสามสิบห้าสามสิบสี่สามสิบห้า
อ๋อ ครับ ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ดังเดี๋ยวก็ดัง
ว่าต้องขึ้นยานเด้อถ้าตลกเข้าบ่มี
ฝากฝากช่องเบาโทษน้ำเนี่ยเด้อ
ครับ อืม
อีสานออนซอนทางแพงเด้อโอ้ยอดวิวกำลังแบบ
ครับ
สามสิบกว่าวิวจ้ะอ่ะ
นะครับ นี่ครับ
อืม
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับเนื้อเป็นแบบนี้ครับคลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้านขอบพระคุณครับ
มวนมวนๆกันพี่น้องค่ะอยู่บ้านอีลาอุ๋ง
ขอบพระคุณหลาย ๆครับ
ฝากช่องเบาโทษน้ำเนี่ย
อิง ขอบคุณในไลน์ค่ะ
อืม
อยู่ดีมีแห้ง
เนี่ยแหละพวกนั้น
หักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ
กำลัง